อันนี้ต่างๆอยู่ที่กุฏิริมสระ ท่านก็เลยบอกว่าหลวงตาครับผมมาครั้งนี้นะ ผมไม่ได้มาเรื่องใด เรื่องอื่นๆไม่มีครับ มีเรื่องเดียวก็คือ พวกผมนี่เปรียญธรรมเก้าเปรียญธรรมแปดเปรียญธรรมเจ็ดเปรียญธรรมหกเปรียญธรรมห้าเป็นต้น คุยกัน คุยกันแล้วผมยังสงสัยอยู่ว่าศีลพัตตปรามาสคืออะไร ใครแสดงชี้แจงยังไงก็แจ่มแจ้ง ท่านพูดดีแต่ว่าผมยังงง ศีลพัตตปรามาสคือกิเลสที่พระโสดาบันละได้เป็นไฉน หลวงตาก็เลยฟังสั้นๆนะหลวงตาไม่พูดมาก เราให้ทาน รักษาศีลเจริญภาวนาเพื่ออะไร ถ้าผู้ใดใครก็ตามทำวัดปฏิบัติเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าสมมติว่า บุคคลนั้น ตั้งใจเพื่อมรรคผลพระนิพพาน อันนั้นคือ ไม่ใช่ศีลพัตตปรามาส ให้ทานขนาดไหนรักษาศีลขนาดไหนแต่ไม่ได้เป็นไปเพื่อพระนิพพานมีวัดปฏิบัติอดข้าวฉันหนเดียวก็ตามกินหนเดียวก็ตามเป็นต้น ถ้าไม่ได้เป็นไปเพื่อมรรคผลพระนิพพานอันนั้นเรียกว่าศีลพัตตปรามาสทั้งหมดขับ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 เลย จากนั้นก็กลับไปไม่นานก็ตาย ตั้งใจมาถามจริงๆพอหลวงตาชี้แจงครับครับครับผมเข้าใจแล้วครับผมกลับครับกลับเลย ไม่นานก็ถึงแก่กรรมตาย ท่านก็เลยนิมนต์หลวงตาไปเทศหลวงตาก็เลยไปเทศย้ำอีก เห็นไหม พระโสดาบันแตกต่างจากปุถุชนอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันจะเหมือนกันที่ตรงไหน ส่วนร่างกายนั้นแก่เจ็บป่วยตายเหมือนกันแต่ส่วนสภาวะจิตทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่เลย ต่างกันอยู่ตรงนี้ตายแล้วไม่ตกนรกเท่านี้มันก็เหนือปุถุชนอยู่แล้ว นี่เพราะฉะนั้นหลวงตาปรารภมาจะทุ่มแล้วล่ะ นะ สอง